สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับผมนะครับ ช่อง MAX KAN นะครับ วันนี้ผมก็ได้นำพระมาให้เพื่อนๆส่องกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญ เอ่อเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ เป็นเหรียญประจำวันนะครับ เหรียญพระประจำวันนะครับของสำนักพุทธประทีปนะครับ เอ่อเป็นสำนักที่เผยแพร่นะครับพุทธศาสนานะครับในยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นต้นมานะครับ ได้จัดสร้างพระเครื่องพระบูชาหลายชนิดนะครับ ซึ่งคนยุคเก่าจะรู้จักและนิยมพระบูชานะครับ เป็นพระบูชาที่ของสำนักพุทธประทีปออกนะครับ มีพบเห็นกันบ่อยนะครับ ก็คือพระแก้วมรกตของสำนักพุทธประทีปนะครับ จนเห็นกันชินตาในยุคสมัยนั้นเรื่อยมานะครับ จนปัจจุบันนะครับ นอกจากพระบูชาแล้วทางสำนักนะครับ ก็ยังสร้างพระแก้ว พระบูชาที่เป็นเนื้อแก้วของเป็นประจำวันนะครับ เป็นพระประจำวันนะครับ ที่บางองค์ก็จะสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เขียนข้างหลังว่าแจแปนะครับ แล้วก็มีเหรียญพระประจำวันเกิดนะครับ ทั้งเจ็ดวันนะครับ อย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ แล้วก็พิธีปลุกเสกนะครับ พระนะครับที่เข้าร่วมปลุกเสกนะครับ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดเกจินะครับ เอ่อเป็นทั้งหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อไพฑูรย์ หลวงพ่อแฉ่งนะครับ หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อลีนะครับ โหเยอะแยะจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแพร แล้วก็มี หลวงปู่เหรียญทางเมืองกาญก็มีนะครับ ในขณะที่ว่าพระเนื้อดินเนื้อชินนะตะกั่วนะครับ ราคานะครับเริ่มแพงแล้วก็เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับ ดังนั้นนะครับเหรียญพระประจำวันของสำนักพุทธนะครับ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมไว้นะครับ หรือนำพกติดตัว ซึ่งมีพุทธคุณนะครับ เท่ากับพระพุทธ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ ทุกประการเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ